เอ้พี่น้อง บ่าวแม้วนอนอยู่นาอยู่ทงอยู่ท่าครับ ปลูกหญ้าไว้เต็มเลยครับ ฝนบ่มาตายแท้หญ้าบ่าวแม้ว ปลูกไม้ไว้ครับน้ำไปตักน้ำมาหยอดครับพี่น้อง หยอดยามเช้าบ่ดีครับมื้อนี้สิเปลี่ยนแผนหยอดยามแลงถ้าฝนบ่มาก็สิได้หยอดครับ หลายพันต้นครับ หยอดย่างไปเอาน้ำเป็น ไปกับสองกิโลพู้นแหล้วครับ เข็นมา ไปหยอดอีกโอ้ คักครับถ้าฝนมาก็ดีครับ ตอนนี้อยู่ช่วงยามเว้นบ่ได้เฮ็ดหยังครับ รอฟ้าฝน หญ้าก็เกิดอยู่ครับ อันนี้ปลูกไว้หน้าก้อนปุ่นกับปุ่นกันเนเปียเขียวๆพุ่น มีหยังเฮ็ดว่าสิ ชวนพี่น้อง มาหาของกินครับ หาของกิน ของกินของเฮาเป็นของกิน บ่ต้องลงทุนหยังหลายครับ บักกอกพี่น้อง บักกอกนาบักกอกป่าจั่งซี้ครับ เดี๋ยวบ่าวแม้วสิเก็บไปตำไปกินเพื่อครับ โอ้ขึ้นก้อนเขาเลยครับ บักกอกครับบักกอก พี่น้องเห็นบ่ ครับบักบักกอกที่เขาใส่ส้มตำนะครับ หน่วยน้อยๆอ่อนๆนะครับ กินแซ่บเด้อครับ บ่าวแม้วก็บ่เคยกินดอก แต่ว่ามื้อวานลองเบิ่งเขาว่ากินดีเด้อว่าซั่น เอาดีก็เอาซั่นดอก ก็เลยมาเก็บ เก็บสิเฮ็ดสู่พี่น้องกิน วานบ่าวแม้วกินกับกะปิครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวแม้วสิกิน เฮ็ดตำ เขาว่าฝานเปียกออกพร้อมเด้อว่าซั่น แต่บ่าวแม้วกินแบบบ่ฝานเปียกมันก็แซ่บนี่นะครับ ของกินครับ อยู่เถียงกระท่อมน้อยบ่าวแม้วเนี่ยนะครับโอ้หลายครับนี่ สูงๆพุ่นครับแต่ว่าบ่าวแม้วเก็บหน่วยต่ำๆครับ บักกอกพี่น้อง แก่มาสุกมาเขาก็ไปตำใส่ส้มตำครับ ครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลังจาก เฮาฝาน บักกอกผ่าเครื่องเลยพี่น้อง ผ่าบักกอกเครื่องใส่ลงไปในครกครับ โอ้คือมืดแต่ทั้งเอาเปลี่ยนเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน มีหยังเฮาก็ใส่ไปครับ ปลาแดกครับปลาแดก ปลาแดกกระปุกครับใส่เพื่อความเพิ่มความนัวนะครับ ใส่ปลาแดกลงไป จักหน่อยครับพอได้กิน สูตรบ่าวแม้วนี่บ่ตายโตหรอกครับ ผงนัวครับใส่ห้าบาทแซ่บห้าบาทใส่สองบาทแซ่บสองบาทพี่น้อง แล้วก็ น้ำปลาจักหน่อย ครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวสิเข้มหลาย ครับ พริกป่นลงไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พริกป่นตอนแรกว่าสิตำพริกแห้งนะครับมัน ใส่พริกป่นดีกว่าครับมันสูตรใหม่นะครับ ใส่พริกป่นลงไป ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแม้วหน้าหวานอยู่แล้วครับแต่ว่าอยากใส่น้ำตาล เพิ่มความหวานนิดหน่อยครับ เออใส่ลงไป อืมพี่น้อง ค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งมาเนี่ยโอ้ยใส่เดี๋ยวสิตำแล้วครับ อ้าวพี่น้องเห็นบ่ครับ พร้อมแล้วครับผม พร้อมสิคนครับบ่ตำดอกเดี๋ยวมันสิเละ พร้อมสิคนคนเอา คนครับคน ตำยันน้ำมันกระเด็นใส่ตานะครับ โอ้ครับพี่น้อง น้ำลายแตกพังๆเลยวะ เคยกินแต่บักกอกน้ำครับอันนี้บักกอกปลาบักกอกหน้าบักกอกส้มตำเนาะหน่วยน้อยๆ แขนมันบ่ทันได้แข็งนะครับ กินมาเลยมาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแม้วสิพากิน อืมพี่น้อง มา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  ครับผลไม้หากินได้ตามท้องทุ่ง อีกจักหน่อยก็สิมีบักโกสุกพี่น้อง บักโกกำลังเป็นหน่วย บักข้อปีนี้บ่ค่อยติดปานใดครับ อืมพี่น้อง คอยเบิ่งบ่าวแม้วสิกินครับสิกลับหน้ากล้องให้พี่น้องเบิ่ง ปั๊บ ปั๊บอ่า